เหี้ยหมดพี่
เข้าเนื้อหาเลย อ่ะ
ฮะ
คนนี้
อ่ะ
ไม่ตัดเลย
มันไอ้นี่ไงมีคนงอแง
คราวนี้
โปรแกรมแคทเออ
โปรแกรมแค่เลย
<coughs>
เราได้ไลฟ์แล้วนะทำไมเราเข้าดูไลฟ์ตัวเองไม่ได้ เย้ ได้คุณ cornie ขึ้นมาแล้ว
เจอเจอ หนึ่ง หนึ่งสองสามโอเค
พี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ทนไม่ไหวแล้ว เออ
จะเกิดอะไรอีกอะ
ไม่เกิดอะไรหรอกไม่เกิดอะไรหรอก
อ๋อ
เดี๋ยวเกิดอีก
ตอนนี้คือปรับเสียงไม่ต่ำแบบ30 กว่าเปอร์เซ็นต์อะ
เพื่ออะไรอ่ะ
เพิ่งไปดูไลฟ์
กลัวหูระเบิด
เออเพิ่งดูไลฟ์มา
เดี๋ยว cornie ช็อกดับอนาถคาโทรศัพท์คาคอมคาแท็บเล็ตคา iPad คาอะไรก็ตาม
พี่ ตอนแรก
อืม เหมือนกันเหมือนเดิมทุกอย่าง
คิดว่าเขาจะกลับมา
ไม่แน่ไม่รู้
กลับมาแหละเขากลับมาแหละ เดี๋ยวเขากลับมาเชื่อเราเชื่อในใจตัวเอง
เออเดี๋ยวเขากลับมา
เดี๋ยวเขากลับมาเชื่อเราเชื่อเรา เชื่อให้หมด
I will trust you เขาต้องถ้าเขาเห็น
เชื่อสิ่งที่เป็นจริง
หน้าอะไรเป็นชื่อตัวเองเขาต้องกลับมาแน่ๆเลย
เออกลับมาเลยเดี๋ยวเขากลับมา เชื่อเรา เชื่อในใจตัวเอง โหโอ้โหเข้าไลฟ์มาโอ้โห
ได้ยินเสียงตัวเองไหม
โอ้โห เสียแสบแก้วหูอ่ะ
ไม่ใช่ ทำไม
เข้าไลฟ์แล้วได้ยินเสียงตัวเองแบบ Oh my god Oh my god แบบเหมือนเสียงเหมือนเด็กอ่ะ
ก็ ก็เสียง มันแหลมไง
เสียงแหลมไงอืมก็ที่บอกอะปรับเหลือ30 กว่าเปอร์เซ็นต์อะ
แล้วพี่
เป็นคนเสียงแหลมซะด้วยนะ
ไม่ ไม่เป็นไร เนี่ยปรับก็ปรับขึ้นได้เนี่ยอ่ะปรับเป็น180แล้วอ่ะลองพูด
เราก็พูด
โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้สองคน ดูนี่คือมีผมกับใครคุณอารี่เหรอ
เอาเออใช่ ดูแลตัวเอง
นึกว่าคุณ cornie จะกลับมาแล้ว เฮ้ย
เขากลับมาเชื่อเรา
เออเดี๋ยวเขาเห็นว่าอะไรอีกรอบเดี๋ยวเขากลับมาดูว่ามันบั๊กเหรอวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้สองคน ดูนี่คือมีผม
อ่ะนี่ไงได้ยินเสียงตัวเอง
ดูดิเสียงตัวเองด้วย
อืม
จบตันอ่ะโอ้ย
เออไหนๆก็เป็นกองโจรแล้วเรามา free talk กันดีกว่า
เออใช่ใช่ใช่โอเค
เดี๋ยวเราปล่อยคุณ cornie ไปก่อนเดี๋ยวเขาก็กลับมา
ไปเลย
ใช่ไหม
คุยคุยไปเลย เจ้าตัวอะไรไม่ได้อ่ะทำให้ละ
คุย เราทำอะไรไม่ได้
ยังไม่มีโอกาสได้ไลฟ์ <coughs> รอเตก่อน
เฮ้ย สามคนสาม
นี่ไงคุรันมาแล้ว
อุ๊ยไป
นี่
เย้
ไลฟ์อยู่นะ
แล้ว ไลฟ์เสร็จแล้ว
ใช่ๆๆเห็นแล้ว
อืม
อันนี้กองโจรอยู่
รู้แล้ว
น่ะสองคนงอแง
รู้แล้วแป๊บเดียว
อืม
เอ้
อยากได้คุณข้าวโพดกลับมา
ย
อืม
มันดี
เออไม่ใช่สิไม่ใช่คุณข้าวโพดเขาชื่ออะไรนะ
cornie
เขา
อันนี้ลืมแล้วเหรอวะ
ไม่ใช่เขาชื่อ
คนไหน
ไม่ใช่เขาชื่อ คุณ not fear of fan listening nature of enchantment
ก็ตามนั้นนั่นแหละ คุรันมา เป็นพี่เลี้ยงเด็กมา <laughs> มาช่วยหน่อย
เอ๊ะ เด็กง
มาช่วยหน่อย
ไม่ได้คุยกันนานแล้วตั้งแต่
นี้ มีอะไรเห็นคุณเคียวคอหักด้วย
<laughs> ไม่ไหวแล้ว คอหักเลย
ไม่อะเหมือนอกหักมากกว่า
เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา
หืมอะไรนะ อ๋อ
ฮะ อ้าวเขาเงียบไปแล้วสงสัยไมค์ระเบิดแล้ว โอเค พูดตามตรงนะ ระหว่างรอ cornie นี่จะพูดอะไรเล่นดีอะเฮ้ยเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วเฮ้ยเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว
อืม นั่นแหละ
เย้ เขากลับมาแล้ว
มีเด็กงอแงครับผม <laughs> อยากมาต่ออยากมาต่อ
ครับพี่กรณี
เมื่อกี้นี้โปร้แกรมมัน
เย
cast ด้วยก็ ไลฟ์ตัดจบ
เออ ใช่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 
หายเลย
อืม
รูดรูด
อ๋อ
คอนี่กลับมาแล้วแต่เงาเรื่องให้เขาไม่จบเลย
เฮ้ยเดี๋ยว โอเล
อืม
เย้
วันนี้ก็คุรันไลฟ์เสร็จก็มาต่อเนี่ยสองคนเนี่ย
คือ
นี่ไงพวกคุณอ่ะแช่งคุรันทำไมวะเล่นไม่ผ่านสักทีนะ
แช่งอะไร
ฮะไม่ได้แช่งนะพี่
นี่ไม่พูดแช่งเลย
หนูสัญญาไม่ได้แช่ง
พูดเองเออเอง
ต้องเป็นดู ในไลฟ์ก่อนหน้านี้ <laughs> เสียงพระคนมันน่ะ
เห็นได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ เสียงแค่ว่าแหลมแหลม
ไม่กี่คนอะ
เสียงหนูเองขอโทษครับ
ดัง
ขอโทษครับ
คุณ cornie ถาม แบบมีคำถามในใจว่านี่มันอะไรกันเนี่ย
อืม
พี่ cornie โอเคหรือเปล่า
ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะพูดเรื่องอะไร ก็นึกขึ้นมาได้อยู่เรื่องหนึ่งสำหรับ free talk ง่ายๆให้คุณ cornie
อืม
แล้วก็พี่สกีแล้วก็คูรันมาเลี้ยงพวกเรา
มี
อืมต้องเรียกพนักเต็ม
พี่เลี้ยงเด็ก
เดี๋ยวหาคำนำหน้าให้ก่อนหาคำนำหน้ากัน
ยี่
เซอร์คุรันเดโร
เราจะผิดไหมที่เราหลังจากเราเข้ากดเข้าไปในดูในช่องคุณ cornie แล้วเราเห็นหน้าปกไอ้นี่มันเป็นข้าวโพด
อืม
แต่มันไม่ใช่ข้าวโพดธรรมดาหรือเปล่าเราเห็นคือแบบว่า นิ้วนี่หน่อย
คุรัน คุรันฮัลโหลลืมเปิดไมค์เปล่า ลืมเปลี่ยนไมค์
พี่คือรันตอบพวกเราหน่อย
นี่น้องๆเขาคิดถึงนะเว้ย
เออไม่ได้คุยกันนานด้วย
นานๆทีมาทีนะเว้ย
ตั้งแต่ตอนไหนวะ โอ้ตั้งแต่ตอนไหนเออตั้งแต่สัมภาษณ์แล้วพี่คุยกับพี่สนุกมาก
สัมภาษณ์
แต่พูดอะไรนิดนึงนะ ไม่ว่าจะคิดถึงคุณคุรันมากเท่าไหน ผมนะก็ยังคิดถึงคุณ cornie มากกว่า เพราะฉะนั้น สาเหตุที่ไลฟ์นี้เกิดขึ้นก็คือ ความคิดถึงคุณ cornie เยอะเป็นพิเศษนะ ไม่เรายังแบบติดค้างอยู่ไงติดค้างอะไรวะบอกแล้วคุณเคียว
อ่านชื่ออ่านชื่ออืม
อ่านชื่ออะไรอ่ะ
ตอนไลฟ์ตัดตอนอ่านชื่อพอดี
อ๋อ ก็ตามนั้นแหละเราก็ยังติดค้างเขาอยู่ แต่คงต้องให้เขาสัญญาแล้วแหละว่าเราจะได้20 บาทนะถ้าเรามีโดเนท เพราะเราอยู่ในช่วงหิวตังค์มากเลย
<chuckles> อา
ไม่ว่าเขาจะแบบว่า ไม่ว่าเราจะคิดถึงเขาแค่ไหนแต่ เราก็ยังต้องจำเป็นต้องกินต้องใช้นะ
เฮ้ย พระบาทสมเด็จ
คุณ
Curandero กูอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรอ่ะคำนำหน้านั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ย
น่าจะ
<chuckles> เฮ้ย นิดหน่อย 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 นิดหน่อย
เบาเสียงมึง 24 แล้วนะ
ทำอะไรเสียงๆ
พี่โครันโอเคไหมเนี่ย ถามอย่างนี้ดีกว่าพี่โครันโอเคไหม
เขาโอเคแต่เขาไม่เปิดเขาไม่กลับ
<chuckles>
เผลอปิดไมค์เปล่าปิดไมค์แบบตรงตัวไมค์เลย
เราอาจจะมีคติว่าเราจะไม่บอกรักคนดูนะแต่ว่า เราจะเว้นคุณ cornie ไว้คนหนึ่งเพราะว่า นี่คือคนดูที่ถูกใจมาก
อืม นี่ไง ได้หลักฐานละ
เพราะว่า ถ้าเอ้ย ไป อย่านะ เขาบอกว่า เอาคนนี้เขาก็บอกมานานแล้วแหละไม่รู้ได้อ่านหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าสองคนนี้จ้างมาเกินคุ้ม เห็นไหมเรียกว่าการ entertain ไง
อ่ะเดี๋ยว ให้สองคนพูดไป บอกว่าอยากเจอคุณ cornie อยากเจอคุณ cornie เดี๋ยวตอนนี้ไปทำ Fanart ต่อด้วย
ทิ้งเลย โอเค
ปิดไมค์ก่อน
มาดูกันว่าเราจะ คุยกับคุณ
ช่องของพวกเราละ
cornie ผ่านแชทได้นานแค่ไหนอ่ะ เอจะคุยเรื่องอะไรกันดีอะ
เออคือเรื่องอะไรดีวะ คิดก่อน
ไหนๆก็ ทวงมีคนทวงหาคุณ cornie ใช่ไหม แล้วก็มา เราก็ไม่อยากกักคอนเทนต์อยู่แล้วอะเราก็มาเล่าเรื่องอะไรสักหน่อยดีกว่านะ ถึงกับถอนหายใจเลยรับไม่ได้ กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่าเรื่องอะไรดี
เออ ไม่รู้จริงๆ พูดมากจนไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ
ถาม <chuckles> งั้นเราก็คงต้องถามแล้วล่ะว่าคุณ cornie เขาอยากจะฟังเรื่อง
เออว่ะ
หรือเขา
เออ
ให้เขาถามให้เขาไอ้นี่มันเถอะเราเล่าหมดแหละเราเก่งพอ <chuckles>
<laughs> ถือว่านี่คืออะไรของพวกเราแล้วเหรอ
ใช่นี่คือไลฟ์ของพวกเราเรายึดช่องเขาแล้วเราคือ KyuketsukiMP second unit แล้วล่ะนะ
เออ
ต่อจากนี้ KyuketsukiMP ไม่ได้เป็น first unit แล้วล่ะเราคือ มันคือ KyuketsukiMP second unit นะ
คิวคิวคิวคิสกิสองคน
ใช่เลย เออพอพูดเรื่องนี้ใช่ไหม เรามาพูดอะไรเบียวๆกันดีกว่า ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะพูดอะไร <chuckles>
โอ้โห
ต่อให้เราจะเป็นคนที่เบียวแค่ไหนก็ตาม เออคุณเคียวเขาเคยบอกว่า <chuckles> ให้ แบบว่าให้เราบอกใช่ไหมว่า เออเราได้ ต้นแบบใช่ไหมต้นแบบโมเดลมาจากอะไรอ่ะ ก็คิดไม่ออก
จำไม่ได้อะ
เออ นั่นแหละ คือเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะบอกนะแต่ว่า จะว่าไงดีอะ <chuckles> จะว่าไปมันก็เงียบเหมือนกันนะเนี่ยพอไม่มีคนเคียวอยู่แล้วมันก็
เหงานิดนึง
เหงาอะ
เออ
เหงานิดนึง
แล้วพี่คืนนั้นก็
เหงานิดหน่อยอร่อยนิดนึง
เอาช่องกลับไปเถอะ
อยู่ดีก็อยาก ก็
ช่องกลับไปเถอะพี่สุขี
ซึกิไดซึกิ
<laughs>
ประกาศตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเกี่ยวไม่พูดภายใน30 วิยึดช่อง
<laughs>
เอาเลย
ไม่นะ
อืม อืม ดูไปอืม
อืม
ไม่ตอบ อืม อืม
ไม่ต่ออีก
อยากโดน อยากโดน
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
น่าจะน่าจะใกล้อยู่พอตัว อยู่ดีก็อยากพาก
<chuckles>
อะไรเล่นๆวะ เรามาพากบูลลี่คุณคุรันต่อดีกว่า
โอเค
ต่อจากเรื่องหมอผีโดนเข้าเอ้ยไม่ใช่ผีโดนเข้าหลัง
เออ
อะไรน้ำมนต์ไง
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อเหรอ โอเคโอเค
คือต่อหลังจากเรื่องนั้นนะ จริงๆแล้วอะผีตัวนั้นน่ะมันก็มีพี่น้องเว้ย <coughs> ผี ผีตัวนั้นใช่ป่ะมันมีพี่น้องอยู่ มันมี แล้วกูจะเรียกว่าพี่น้องได้ไงในเมื่อมันมีคนเดียววะใช่ไหมเถอะ มันมีพี่อยู่คนหนึ่งเว้ย อายุ70ใช่ไหม แต่ว่าคุณครูดันเนี่ยอายุแค่35พี่คนนั้นน่ะเขาชื่อ เออ เอาเป็นว่าไม่บอกชื่อเขาแล้วกันนะเดี๋ยวรู้หมดแต่ว่า เขามีผมสีแดงแล้วตัวสีขาวๆนะก็แบบว่า เป็นค้างคาวอะนะ ก็ ไม่รู้ก็แกล้งไม่รู้ไปดิ <coughs> ใช่ แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมหลังจากที่ เราแบบว่ากำจัดคนน้องไปใช่ไหมเรากำจัดคนคุรันไปเอ้ยไม่ใช่เรากำจัดผีที่อันนี้ คุณคุรัน เอาเล่าเรื่องมั่วเอาใหม่
เออ มัน
ขอโทษ เออมันมั่วไงลืมเรื่องตัวเองล่ะ ไม่มันเลยนะแบบนี้
งงมากตอนนี้
รู้สึกผิดเลยที่ชื่อตัวเอง <chuckles> ที่ชื่อตัวเองในไลฟ์ อ้าวกูอ่านไม่ได้ ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่านไม่ได้
ช่วยไม่ได้เธอเราไม่รู้เรื่อง
อะไร ในไลฟ์แต่หนูน่าจะอยู่ถึงจบ อุ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส
แต่เราจะซีเรียส
เราจะซีเรียสถ้าคุณฟังเรื่องมันไม่จบ <chuckles> ซึ่งเรื่องมันก็จะแป๊บเดียว โอเค
ยอกยอกยอก
คือหลังจากนั้นใช่ไหม ก็จะมีผีตัวหนึ่งโผล่มาหลังจากที่ผีตัวนั้นเข้าไปผีคนนั้นผีตัวนั้นอ่ะมันก็มีชื่อเลย รอบนี้บอกชื่อเลยผีตัวนั้นน่ะชื่อ Kyuketsukiเว้ย อูเป็นผีที่น่ากลัวมากเป็นผีแวมไพร์อะนะ เป็นผีแวมไพร์ผมสีแดง ไฮไลท์สีดำใส่ชุดสูทด้วยโคตรจะหล่อเลยนะ แต่ไม่เท่าผม
ใครเนี่ย
แล้ว หลังจากนั้น ผีตัวนั้นมันก็ได้ไปท้าคุรันว่า เฮ้ย ไอ้เจ้าหมอผีกระจอกแกนะก็ฆ่าได้แค่น้องฉันเท่านั้นแหละฉันเก่งกว่าน้องเป็นร้อยเท่าเลย <laughs> แล้วพอนี้ <laughs> ก็ชอบอะไรอยู่ในนี่เลย แล้วพอดีนี้ หลังจากที่ มันพูดจบใช่ไหม คุณคุรันเขาก็เลยบอกว่า อ้าวไอ้แวมไพร์กระจอกแกสู้ฉันไม่ได้หรอก ฉันนะ ฆ่าน้องแกไปสดๆเลยแล้วน้องแกน่ะเก่งใช่ไหม ฉันน่ะเก่งกว่าน้องแกอีกเลย นั่นหมายความว่าถ้าฉันชนะน้องได้ฉันก็ต้องชนะคนพี่ด้วยแหละ หลังจากนั้น ก็เกิด ศึกกันขึ้น ศึกระหว่างแวมไพร์ผมแดงไฮไลท์สีดำใส่ชุดสูทแล้วก็มีกระดาษทิชชู่อยู่ด้วยนะ กับใส่เสื้อเชิ้ตข้างในสีดำแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้มันเรียกอะไร กับ คนผมขาวใส่ชุดขาว น่าจะใกล้ออกบวชจะเต็ม ก็สู้กัน ฝั่งคุณคุรันเขาก็ มีโอ้โหมีตุนน้ำมนต์มาเยอะมาก มีประมาณ500,000 ล้านขวดนะ เขาก็หยิบปลาชื่อฟิวฟิวฟิว คุณเคียวไงคุณเคียวเขาเก่งใช่ไหมเขาเป็นแวมไพร์เขาเก่งเขาก็หลบฟิวฟิวเขาก็หลบเขาก็ไปวนรอบโลกมารอบนึง หลบทีนึงก็วนรอบนึงนะ ก็จะมีเสียงใช่ไหมก็จะเป็น sound effect ของมันว่า วนรอบโลกใช่ไหมก็แบบ ฟิว ฟุบแล้วก็มันก็แบบปุ้งหมายแบบมาถึงที่แล้ว ถึงจุดเดิมแล้ว แล้วก็แบบเป็นลมฟิวฟิวฟิว เอฟเฟกต์มัวให้หายเลย <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะคุณ cornie หลังจากนั้นหลังจากที่เขาวนรอบลมรอบนึงแล้วเขาหลบโอ้โหน้ำมนต์3 ขวดได้ คุณครูรันเขาก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วแวมไพร์ตัวนี้ไม่เก่ง ต้องใช้วิชาขั้นสูงเขาก็ไล่มนต์ไล่อะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> เขา เราก็จะอยากเล่นมุกแบบมันจะมาเก่านิดนึงอะดิเขาจะรู้จักไหมว่า อู้แต่มันก็เคยดังในช่วง ช่างมันเถอะ เขาไล่มนต์อะไรของเขาไปก็ไม่รู้ หลังจากนั้นเขาก็ ปาน้ำมันออกไปแล้วเขาพูดว่า Explosion หลังจากนั้นมันก็เกิดระเบิดปูม แต่ปรากฏว่า คุณเคียวไม่เป็นไรเลยอ่ะ เพราะคุณเคียวเป็นแวมไพร์ไงมันจะแพ้น้ำมนต์ได้ยังไงวะ สรุปก็คือน้ำมนต์500,000 ล้านขวดตรงนั้นอ่ะไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะมีไว้ประดับเฉยๆนะ ส่วนถามว่าเก็บยังไง ไม่รู้ เสร็จแล้ว หลังจากนั้น คุณเคียวก็เลยบอกว่า จริงๆแล้ว แวมไพร์เนี่ยแพ้น้ำมนต์ไม่แต่ว่า ฉันน่ะไม่แพ้น้ำมนต์ของแกหรอกเพราะว่าฉันมีคาถาพิเศษ คาถานั้น มันก็จะท่องประมาณว่า อันกายาข้านั้นคือ มีเหล็กกล้าเป็นโลหิตจิตเป็นแก้วแผ่นป้องกันข้าศึกอย่างคลาดแคล้วและยับเวลอันไร้พ่ายและไร้ชัย มือถือดาบทั้งคำคนโดดเดี่ยวและจิตเก่งตีเหล็กบนเนินใหญ่การชีวาไม่ต้องการความหมายใดเพราะกายใจไม่สิ้นแรง แสงแรงศรัทธาศาสตร์แห่งดาบอันนั้น คุณเคียวก็เสกดาบออกมาฟูเสียงดาบฟิว เป็นก็มีดาบยาวเลย ไม่รู้ยาวเท่าไหร่ นะ ฟันทีแบบเบดล็อกแตกเลย เขาก็พุ่งมาเขาพุ่งมาสู้กันเสียงก็จะแบบพุ่งพุ่งพิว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  เสียงเอฟเฟกต์มันจะมั่วหน่อยนะ <laughs> นึกอะไรไม่ออก หลังจากนั้น คุณคูรันเขาก็ ไม่ไหวแล้วนั่นมีอาวุธเนี่ยเราแค่น้ำกาทำอะไรเขาไม่ได้ เขาก็เลยนี่ใช้คาถาเลยคาถาอะไรก็ไม่รู้อะไม่อยากท่อง ท่องให้แค่คุณเคียวเท่านั้นแหละ ก็หลังจากใช่ไหมเขาก็ท่องคาถา เขามี เขายื่นมือไปพุ่ง แล้วเขามี แสงมาสว่างมากฟิวเป็นแสงสีขาว แล้วก็มันก็จะกระพริบกระพริบฟิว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 โอ้ยคุณเคียวก็แสบตาโอ้ยแสบตาแสบตา ก็ เขาก็หลับตาแสบตา ตื่นลืมตามาทีก็เห็นเลยเนี่ยเขามีมีดหมอ หลังจากนั้นเขาก็เข้าปะทะกันก็เป็นเสียงดาบใช่ไหมเสียงดาบฟันกันมันเป็นยังไงวะ ยังไงวะ ชงชงชุกชิวชิวชิวชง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  มันก็จะ ข้ามช็อตนี้ไปมันไม่สำคัญ ก็หลังจากนั้น ก็ ชาร์จเลยชาร์จ ดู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 ฟิวฟิว ชิวชิว ไกลไกล เสียงดาบแตกไงดาบแตก ปรากฏว่าคุณคุรันแพ้เพราะ ของเขาไม่มีคุณภาพ จบเรื่องจบแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่อยากให้รู้ว่าคุณคุรันแพ้คุณเคียวเพราะของเขาไม่มีคุณภาพ โอเค เป็นไงบ้างเจ้าของเนื้อเรื่องนี่แบบแต่งสดๆเลยนะ
สดเกินไปเนาะสดเกินไป สดเกินไป แต่ก็ชอบ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ชอบ เขียนนิยาย
เสียงมันตัดเลย
อ่านเล่ม
เสียงไมค์มันตัดเลย คุณเคียวเงียบไปแล้วหมายความว่าเขาน่าจะช็อกเรียบร้อยแล้ว ส่วนคุณคอนนี่ก็
หรือว่า ต้องจะเป็นของพวกเราแล้ว
น่าจะกำลังคิดอยู่ว่า <laughs> คุณคอนนี่น่าจะกำลังคิดอยู่ว่านี่มันเรื่องอะไรกันวะไปนอนดีกว่า
ตอนนี้นอนแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนเขาบอกว่า
น่าจะโอเคน่าจะไปนอนแล้ว
<laughs> มันจะประมาณนั้น
น่าจะไปนอนแล้วเพราะว่ามีแค่หนึ่งคนดูอยู่
<laughs> เขาบอกนอนตาหลับแล้วฟังเรื่องจบเฮ้ยยังไม่จบ
<laughs>
มันยังไม่หลับขนาดนั้นมันต้อง
โอ้ยแต่
นี่
cornie ไม่อยู่แล้วนะเราคิดว่า cornie ไม่อยู่แล้ว
โอ้นี่ขนาดเขาไม่อยู่เขายังจะส่งร่างจิตเขามาส่งแชทในนี้ได้เลย
<laughs>
เราก็ขอนิดนึงแล้วกันนะไหนๆเขาก็ request ให้แล้วกัน คุณเคียวรักนะโอเคกูพอแล้วกดออกดิเลยกูรับไม่ได้คือ มารอบนี้หมดของจริง รอบนี้คนนี้ไปนอนละ
ช่องของพวกเรายัง
โอเคทีนี้ช่องก็เป็นของพวกเราละ
โอเคดีมาก
เออ
เออใช่แต่เจ้าของช่องมันหายไปไหนแล้ววะ
เออว่ะ เอออยากรู้จริงๆเออ
ใครก็ได้ไปที
อย่าให้ต้องเรียกพระนามเต็ม
โอ้ท่านเคียวเคสกงเคสกิคิสกิวคิสเก้าเคสเกล อ้าวรอบนี้ใครดูอีกเนี่ย จะบอกว่าเจ้าของช่องก็นอนตาม cornie
เอาเหรอวะ
คุณ cornie เขาน่าจะนอนหลับ <laughs> นอนตลับเลย หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หลังจากฟังเรื่องผมไปก็ใคร
จะไปฟื้น
ใคร ใคร ใครฟังไปนี่ก็แบบว่าต้องไอ้นี่เลย พักฟื้นที่โรงพยาบาล
จริงอะ
คุณภาพการ พัฒนาของสมองลดลงวิวัฒนาการย้อนกลับ แต่กูถามจริงนะคุลั่นกับเคียวหายไปไหนเนี่ย ไม่คุลั่นนายอยู่แต่เคียวหายไปไหน
เออหายเขาหายไปไหน นั่นดิ ปิดช่อง
เออ
พอ
แล้วใครจะจบไปให้เราในเมื่อเขาหายไปแล้ว
ใครจะจบแล้วให้พวกเรา
เอ้ย
จบยังไง
แล้วปิดอะไร
ใช่เราปิดไลฟ์ไม่ได้
เออปิดไป
เราปิดไลฟ์ไม่ได้
เอิม พี่เคยช่วยพวกเราด้วยได้ไหม
คุณ cornie ปิดไลฟ์ให้หน่อย
<laughs>
คิดยังไงให้คนดูปิดไลฟ์ให้เนี่ยแปลกๆนะ
เออไม่แปลกหรอกเขาอาจจะแบบว่ายังเปิดไลฟ์เราทิ้งไว้
โคตรจะเท่
<coughs>
เท่เท่ระเบิดเท่ระเบิด
นี่ยังอยู่
เคียวคงจะกลับมาภายในเร็วๆนี้เพราะว่าน่าจะ กางขาอยู่กลางเขา เพลงเก่า11 ปีที่แล้วเดี๋ยวนี้ เพิ่งมาดัง กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาระยอง <coughs> ยายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยย่ากล้วยตานีไป เปิดหรือวีเดียว เฮ้ยกูร้องไม่ได้เว้ยใครร้องได้บ้าง
ร้องไม่เป็น
เอาเห็นเปิดไมค์ก็นึกว่าจะร้องได้ โกหก
<laughs> คนเดียวได้ไหมเนี่ย จะไปละ
อยู่ไม่ได้
ให้เราไปอาบน้ำเถอะขอร้องขอร้องแล้วก็ง่วงตอนนี้ง่วงนอนมาก
โอ้ เรายังไม่อาบ แล้วใครจะจบไลฟ์ให้เรา
เออใครจะจบ
เฮ้ยคุณเคียวกลับมานี่นะ เดี๋ยวไปตามคุณเคียวก่อน
พี่
อ่าคุณเคียวกลับมาปิดไฟก่อน
ยุกิกลับมาดิเดี๋ยวนี้
เราไม่สามารถปิดอะไรได้ <laughs> จนกว่าเขาจะกลับมา
งั้นก็รอไป รอไปครับน้อง อืม
เราอยู่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเราก็เริ่มง่วงจริงๆขึ้นแล้ว
อยากนอนแล้วเนี่ยอยากอาบก่อนเพิ่งกลับจากข้างนอก
อาจจะ นึกว่าเพิ่งกลับจากโรงเรียนแล้วไม่อาบน้ำ
โอเค กลับมาละ
โอ้
เฮ้ยกลับมาแล้ว
โอ้ยรอตั้งนานเนี่ยยึดช่องแล้วเนี่ย
ไปไหนมา
อืม
ไปไหนมาเนี่ย
ไปนี่ข้างล่างไปจัดของ
โอ้คุณ cornie เขาหลังจากฟังเรื่องผม
นอนหลับไปแล้ว
อืม
หลับไปเรียบร้อย
อ่า
แล้วเราก็บอกเขาไปว่าเขาหลับไปแล้วทั้งที่เขาก็อาจจะฟังอยู่หรือไม่ก็อะไรก็ตาม
อืมงั้นก็ปิดไลฟ์เลยนะได้ไง
ไปเลย
ปิดนะ
บ๊ายบายคุณ cornie
บายบาย
บ๊ายบาย
เพื่อ